โอเคครับเสมาเพชรนะครับวันนี้ยินดีด้วยครับกับชัยชนะที่ได้รับ
ครับก็ครับผมก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจครับ
ครับผมก่อนหน้าที่จะชกกับก้าวหน้าในไฟนี้การเตรียมพร้อมเป็นไงฮะ
สำหรับการเตรียมพร้อมในไฟต์นี้ก็ตั้งแต่รู้ตัวว่าจะต่อยกับพี่ก้าวหน้าผมก็คอยศึกษาพี่ก้าวหน้ามาโดยตลอดครับเพราะว่าพี่เขาเป็นมวย ซ้ายเหมือนกับผมครับเพราะว่าซ้ายเจอซ้ายมันจะต่อยกันยากใช่ครับแต่ถ้าเกิดเราก็แก้เกมมา มากแล้วก็เยอะพอสมควรเพราะว่า เวลาซ้ายกับซ้ายใครออกก่อนก็จะได้เปรียบครับ
เขาเป็นมวยประเภทที่ว่า รอบจัดพลิ้วออกเราต้องเดินไล่อะไรแล้วแบบนั้นตามสไตล์ต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องวางแผนอย่างนั้นมา
ใช่ถูกต้องครับก็ต้องวางแผนให้ มาเยอะพอสมควรครับ ว่าเราแบบไปเจอมวยซ้ายด้วยกันเงี้ยเราจะออกแบบไหนออกรูปแบบไหนครับ
อือหือแล้วขึ้นไปปะทะกันจริงๆเป็นไงเป็นอย่างที่เราคิดไหมฮะ
ถามว่าเป็นอย่างที่เราคิดไหมก็ในใจผมนะผมก็แบบคอยกะว่าจะเดินเดินอัดอยู่แล้วครับในใจผมก็ยกหนึ่งดูเกมยกสองปุ๊บผมก็จะพยายามเดินเดินอัดเดินอัดเดินอัดเลยครับเพราะว่าแลกทีต่อทีเลยครับเพราะว่าใครดีใครอยู่เงี้ยครับ
เท่าที่สังเกตดูนี่ทางเสมาเพชรนี่มั่นใจในพลังหมัดของตัวเองมาก
ครับผมก็ค่อนข้างมั่นใจมากพอสมควรครับ
กดเปรี้ยงไปทีนั้นเขามีอาการแบบเอ้ย ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็ คิดยังไงอยู่ก็ผมก็บอกไม่ได้รีบร้อนค่อยค่อยเลือกค่อยค่อยออกเอาครับ
อือหือ
อันดับแรกเป็นไงครับเรามั่นใจไหมเพราะผมดูในดูแล้วเหมือนเบียร์เขาเหมือนเขามียิ้มน้อยๆอ่ะเหมือนยังเอาไหวอยู่อ่ะ
ครับก็ในส่วนตัวผมก็คิดว่าพี่แกก็น่าจะไหวแต่พอโดนหมัดสุดท้ายไปอะผมปล่อยไปเต็มที่เลยครับก็ผมก็
คาราเบลเลยอะ
ใช่เต็มที่แล้วครับ
ก็ไม่น่าจะลุกแล้วตอนนั้น
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ ก็คือก็เป็นไปตามที่เราต้องการเอาไว้แบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่คิดว่าไม่น่าจะน็อกเร็วขนาดนี้ป่ะ
อ่าใช่ผมก็ในความคิดผมก็คิดอย่างนั้นแต่ผมก็เดินบู๊เดินอัดอยู่แล้วครับ
อือหือ
ใช่ครับ
ถ้าผมถามย้อนกลับไปในไฟท์ที่แล้วนะครับที่เราแพ้ให้กับฟิลิเป้โลโบ
ครับผม
มันทำลายความมั่นใจเราป่ะครับ
ถามว่าครั้งที่แล้วที่ผมแพ้ฟิลิเป้โลโบมันทำลายความมั่นใจผมไหมก็ไม่ได้ทำลายมันขึ้นอยู่กับผมว่าครั้งที่แล้วประมาทคู่ต่อสู้ไปนิดนึงเพราะว่าได้นับมาสองนับแล้วเงี้ยละก็คือกะว่าจะปิดเกมให้ไวกะว่าจะอยากจะได้โบนัสเงี้ยเราก็เลย อัดแลกเพื่อแล้วก็ entertain คนดูด้วยครับใช่ก็เลย โดนเขาบวกมาก็เป็นฝ่ายแพ้ไปครับ
นี่แสดงว่าก็คือมันไม่ได้ทำลายความมั่นใจแต่คาใจไหม
ใช่ครับ อ่าไม่ได้ทำลายความมั่นใจแล้วก็ไม่ขาดใจครับเจอกันใหม่ได้ครับ
เอาเจอกันไหมโอเคโอเค
ใช่ครับ
นะครับหลังจากที่พิธีกรสัมภาษณ์บนเวทีบอกว่าอยากจะเจอกับแฮกเกอร์ตี้
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องคิดว่าพร้อมแล้วใช่หรือไงฮะที่ในการที่จะเจอเขา
ก็ตอนนี้แฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเข็มขัดรุ่นของผมที่ผมต้องการมันผมก็อยากจะ ต่อยกับแฮกเกอร์ตี้แล้วครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้ชิงแชมป์ก็โอเคครับจัดเลยครับ
อ๋อจัดเลยแสดงว่าพร้อมแล้วว่าร่างกายต้องการแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะฮะ
แล้วถ้าเกิดเราเจอแฮกเกอร์ตี้เรามองเห็นจุดแข็งของแฮกเกอร์ตี้ยังไงบ้างครับ
ก็จุดแข็งของแฮกเกอร์ตี้ก็จะเป็นมวยหมัดด้วยออกไวออกก็คือออก อาวุธของเขาก็หลายอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยไปดูวิดีโอคอยไปแก้เกมเงี้ยให้เทรนเนอร์ช่วยดูด้วยเงี้ยว่าแฮกเกอร์ตี้เขามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงแล้วก็มีลูกไหนที่เขาแบบ ผิดพลาดเงี้ยเราก็จะเอาจุดๆนั้นอะมาฝึกซ้อมครับ
แฮกเกอร์ตี้เคยให้โอกาสในการกลับมาเป็นแชมป์ของน้องโอ ศูนย์ แล้วถ้าคุณได้เจอแฮกเกอร์ตี้เนี่ยคุณคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะชนะแฮกเกอร์ตี้เท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ผมที่จะชนะแฮกเกอร์ตี้เท่าไหร่แต่บอกได้เลยว่าผมสู้เต็มที่สู้เต็มร้อยครับ
ไม่คะแนนแต่มั่นใจแน่ๆว่า
ครับ
สู้แบบ ถวายหัวเลย
ใช่ครับไม่ว่าจะแพ้จะชนะผมสู้เต็มที่เพื่อเข็มขัดเส้นนี้แล้วก็รุ่นนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันก็คือเป็นแชมป์
ใช่
มวยไทย
ใช่ครับเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ก็เป็นแชมป์มวยไทยรุ่นของผมครับ
แต่อีกไม่กี่วันมานี้ อีกไม่กี่วันนะฮะเขาจะขึ้นชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วย สนใจแชมป์คิกบ็อกซิ่งไหมครับ
ถามว่าสนใจคิกบ็อกซิ่งไหมผมก็สนใจครับเพราะตอนนี้ผมค่อยๆ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆสำหรับการชกคิกบ็อกซิ่งครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ชกผมก็โอเคครับชก
ไฟต์นี้มีอาการบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหม
ถามว่าไฟต์นี้มีอาการบาดเจ็บไหนก็น่าจะเป็นซ้ายครับเพราะว่าปล่อยหมัดซ้ายไปอย่างเต็มแรงแล้วครับ
มาสุดท้ายเลยใช่ไหม
ก็ ใช่ครับอย่างเต็มแรงแล้วครับผมก็มีอาการน่าจะเดาะ หรือว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะตอนเนี้ย ก็ต้องคอยดูไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจครับ
สุดท้ายนี้ขอให้ช่วยพูดถึงแฟนๆมวย ที่เขาติดตามรอเชียร์เราหน่อยครับ
ครับก็อย่างก่อนแรกเลยก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนแล้วก็ชาวต่างชาติทุกคนที่ติดตามเชียร์เสมาเพชรมาโดยตลอดผมก็วันนี้ผมก็เก็บชัยชนะไปให้ทุกคนได้แล้วครับแล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ แฟนๆชาวไทยแล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้นี่ที่จะไม่พูดถึงเลยนี่ก็คือเสี่ยบรรจงกับคุณเปรมครับเป็น เหมือนครอบครัวของผมเลยครับที่ผมแบบอยากจะขอบคุณจริงๆแล้วก็เทรนเนอร์ในค่ายแล้วก็ น้องๆทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจและก็เชียร์ผมมาโดยตลอด ครับก็อยากจะขอบคุณ จริงๆจากใจครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ